มาครับเพื่อนๆกินข้าวแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้เมื่อยหลายจัด ต้มหมูสามชั้นจักหน่อยพี่น้องมาครับแซ่บๆนำกันนี่ครับ หมูสามชั้นจานใหญ่ๆ ผักเข้าโอ้ย เต็มถ้วย ก่อนกินก็ขออนุญาตพี่น้อง นี่ครับจวดนำกันพี่น้องมาครับผม แซ่บๆนำกัน โอ้ย มาครับแซ่บๆนำกัน ห่อหมู สามชั้นนะครับผม จวดนำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกัน นะครับผมเนี่ย ชิ้นใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งเนี่ย ห้องท้องจักหน่อยห่อเข่าพี่น้องนี่ครับ เนี่ยซอส
อย่ามันหลุดจาน
คำใหญ่ๆพี่น้องคำใหญ่ๆนะครับ เนี่ย คำตาสวด สวยมาก ข้าวพี่น้อง ใบงา เบิ่งชิ้นแบบ ใหญ่ๆเลย น้ำจิ้มเรา กระเทียมเป็นเม็ด ใหญ่ๆ แซ่บหลาย สาหร่ายก็มีนะพี่น้อง แก้เมื่อยแก้เมื่อยพี่น้องมาครับ โอ้ น้ำใสใจจริงพี่น้อง มื้อนี้ต้องจัดจักหน่อยแก้เมื่อย ย่างไปซื้อมาว่าหั่น ไปซื้อแนวจวดมา เกือบ2 กิโลพี่น้องเมื่อยนี่เมื่อยยังเมื่อยอยู่ นี่ครับชิ้นใหญ่ๆเลย ซอส เทียม จัดคำใหญ่ๆ แซ่บๆพี่น้อง ฝากเพื่อนๆพี่น้องนะครับติดตาม ลุงหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บนะครับทุกช่องทางนะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเลี้ยวบ่ว่าสิเป็น TikTok บ่ว่าสิเป็น YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าลุงหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บนะครับผม ฝากกดติดตามนำนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ ลุงหนุ่มสุรินทร์กินแซ่บด้วยนะครับนี่ครับ แซ่บๆนำกันครับผม มื้อนี้แม่บ้านเราบ่ค่อยอยากเข้ากล้องบังคับจักหน่อย เพื่อจะได้มียอดวิว อันท่านผู้ชมมาเห็นหัวเหลี่ยมๆก็บ่ค่อยกดให้เนาะมีแต่ผ่าน <laughs> เว้าเล่นพี่น้องมาครับผม เนี่ยแซ่บมื้อนี้จัด ชุดใหญ่ไฟกระพริบ แซ่บๆนำกันครับผม อร่อยมาก รสชาติ ยกโป้อย่างเดียวพี่น้อง สองโป้เลย แซ่บ เอาคำสุดท้ายพี่น้องชม คำใหญ่ๆเบิ่ง โอ้เผ็ด เผ็ดกระเทียมเบิ่งพี่น้องชิ้นใหญ่มาก แม่บ้านเพิ่นจัดให้ แก้เมื่อย ใส่สลายด้วยสิมือ จับรส คำใหญ่ๆพี่น้องมาครับจวดนำกัน บ๊ายบาย